หมงจ้า channel สวัสดีครับผมมาถึงคลิปนี้เราก็ได้เดินทางมาจนถึงเรื่องราวประวัติความเป็นมาของ เทพเซียนองค์ที่เจ็ดกันแล้วนะครับก็มาติดตามกันนะครับว่าเรื่องราวจะเป็นเช่นไร เซียนองค์ที่เจ็ดนั้นมีนามว่าหันเซียงจื้อเป็นเซียนพยากรณ์ผู้หยั่งรู้และการดนตรี หันเซียงจื่อมีชื่อตนว่าเสียงแซ่หันหรือแซ่ฮั่น มีชื่อแบบเฉพาะตนว่าจิงฝูถือกำเนิดเมื่อวันเก้า ค่ำเดือนสิบเอ็ดตามจันทรคติจีนณเมืองหลวงฉางอาน รัชสมัยของฮ่องเต้ถังเต๋อจงแห่งราชวงศ์ถัง หันเจียงจื่อเป็นหลานของหันวี่ปลัดกรมราชประเพณีแห่งราชวงศ์ถัง ในขณะที่หันเซียงจื่ออายุยังน้อยเพิ่งเป็นหนุ่ม มีนิสัยมักน้อยชอบนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียร ไม่ยินดียินร้ายกับตำแหน่งหน้าที่ราชการ เป็นขุนนางตามแบบอย่างคนตระกูลแซ่หันทำให้ผู้เป็นลุงหันวี่ไม่ค่อยจะพอใจนักที่เห็นว่าหลานชายประพฤติตัวผิดแผกแตกต่างไปจากญาติพี่น้องของตนที่ทำราชการมียศถาบรรดาศักดิ์ทั้งสิ้น ซึ่งลุงของเขาต้องการให้เขาเรียนวิชาทั้งฝ่ายบูและฝ่ายบุญแต่นี่กลับไปนั่งสมาธิเสีย เซียงจือนั้นเคยได้บอกกับลุงเขาไปว่าอุปนิสัยใจคอของคนเรานั้นแตกต่างกัน มีความชอบที่ไม่เหมือนกันแล้วจะให้ประพฤติตัวเหมือนกันได้อย่างไร ข้อนี้ทำให้ลูกของเขาเคืองมาก วันหนึ่งเซียงจือได้ออกเดินทางไปแสวงหาอาจารย์เพื่อร่ำเรียนวิชาบำเพ็ญพรต เขาได้พบกับ หลิวตงปินจึงฝากตัวเป็นศิษย์และได้ศึกษาเวทมนต์การบำเพ็ญเพียรจากหลิวตงปินจนมีความเชี่ยวชาญชำนาญ กล่าวกันว่าในขณะที่เขาเดินท่องป่าอยู่นั้นก็ได้เห็นผลท้อลูกใหญ่ที่กำลังสุกน่ากินเขาจึงปีนขึ้นไปเก็บลูกท้อนั้น แต่ทว่ากิ่งของต้นท้อเกิดหักโค่นลงมา ทั้งคนทั้งกิ่งท้อก็หล่นตุ๊บลงสู่พื้นดิน และกิ่งของต้นท้อก็ได้ทับร่างของเซียงจือ ปรากฏว่าร่างมนุษย์ของเขานั้นก็ได้สลายหายไป กลายเป็นร่างของเซียนขึ้นมาแทนที่ หันเซียงจือจึงได้กลายเป็นเซียนนับแต่นั้นมา หลังจากนั้นหันเซียงจือก็ได้เดินทางกลับไปที่บ้านของตนเพื่อเยี่ยมลุงและตั้งใจเอาไว้ว่าจะปรับชีวิตจิตใจของลุงให้สำเร็จกลายเป็นเซียนให้ได้ บังเอิญในปีนั้นฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลทำให้ราษฎรเดือดร้อนไปทั่วล่า ฮ่องเต้จึงทรงโปรดเกล้าให้หันวี่ประกอบพิธีขอฝน หันวี่ก็ได้ตั้งโรงพิธีบวงสรวงเทพยดาเพื่อขอให้ฝนตกอยู่หลายครั้ง แต่ฝนก็ยังไม่มีเขาว่าจะตกเสียทีทำให้ฮ่องเต้ทรงพิโรธมากและกำลังจะปลดหันวี่ออกจากตำแหน่งอยู่แล้ว เซียงจือ ซึ่งได้แปลงร่างเป็นไต้ซือถือป้ายเดินเข้ามาหันวี่พอหันวี่เห็นไต้ซือก็ขอให้ช่วยประกอบพิธีขอฝนให้ฝนตกด้วย เพราะตนนั้นหมดสิ้นปัญญาเสียแล้ว ทางด้านไต้ซือปลอมก็ตอบตกลงประกอบพิธีให้และเพียงไม่นานนักฝนก็ตกลงมาจนทั่วฟ้า แต่หันวี่กลับ บอกว่าฝนที่ตกลงมาอย่างมากมายนั้นเกิดขึ้นมาจากการบวงสรวงของตนเองต่างหากหาใช่ฝีมือของไต้ซือไม่ ไต้ซือจึงบอกว่าฝนที่ตกลงมานี้ ซึมลงสู่ใต้ดินลึกถึงสามฟุตสามนิ้ว หันวี่จึงให้พนักงานขุดลงไปดูแล้ววัดตามที่ไต้ซือบอกปรากฏว่าเป็นจริงตามนั้น หันวี่จึงต้องยอมจำนนต่อตัวไต้ซือปลอมนั้น ต่อมาวันหนึ่งหันวี่ได้จัดงานเลี้ยงวันคล้ายวันเกิดของตนขึ้นที่บ้านได้เชิญแขกพวกขุนนางเพื่อนฝูงมาเป็นจำนวนมาก และในขณะที่เขากำลังเสพสุราอาหารกินกันอย่างสนุกสนานครื้นเครงอยู่นั้น หันเซียงจือก็โผล่เข้ามาในบ้านพอดีเมื่อหันวี่เห็นหน้าเซียงจือเท่านั้นแหละความคับแค้นในใจก็พุ่งปรี๊ดขึ้นมาทันทีเพราะครั้งหนึ่งตนได้สั่งให้หลานชายไปเรียนหนังสือก็ไม่เชื่อฟังซ้ำยังหายหน้าหายตาไปตั้งหลายปีเขาจึงอยากทดสอบดูว่าที่หลานนั้นหายไปไปได้ความรู้อะไรมาบ้าง หันเซียงจือจึงอวดว่าตนนั้นมีวิชาอาคมมีอิทธิฤทธิ์ต้องการอะไรก็ร่ายมนต์เอามาได้ทั้งนั้น หันวี่จึงว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นไหนลองแสดงให้ดูหน่อยสิ เซียงจือจึงเอาไหสุราเปล่าๆมาวางไว้บนโต๊ะท่ามกลางงานเลี้ยงนั้น จากนั้นก็นำจานทองคำมาปิดปากไหไว้แล้วก็ร่ายมนต์ก่อนที่จะเปิดฝาไหออกอีกครั้ง ปรากฏว่ามีสุราอย่างดีอยู่ในไหจนเต็มเปี่ยม เท่านั้นยังไม่พอหันเซียงจือก็ได้เอากระถางมาใส่ดินแล้วรดน้ำลงไปก็ปรากฏมีต้นไม้งอกสูงขึ้นสูงขึ้นกลายเป็นต้นโบตันออกดอกชูช่อเป็นสีเขียวแก่ และที่กลีบของใบก็มีอักษรสีทองสิบสี่ตัวจารึกเป็นคำฉันสองบทซึ่งเป็นปริศนาที่หันวี่อ่านแล้วก็ไม่เข้าใจความหมาย หันเซียงจือจึงบอกว่าจากบทคำฉันที่ว่าเมื่อเมฆมืดมิดปิดภูเขาและหนทางจนถึงด่านหนานหิมะปกคลุมตัวม้า เมื่อถึงเวลาหันวี่ก็จะเข้าใจความหมายเองจากนั้นหันเซียงจือจึงลาลุงออกท่องเที่ยวไปตามป่าเขาตามวิสัยแห่งเซียนต่อไป การล่วงมาถึงปีเจี้ยนเหอที่สิบสี่รัชสมัยของฮ่องเต้ถังเสวียนจงก็มีข่าวว่าพระเจดีย์ที่เมืองหงสาวดีมีพุทธหัตถธาตุเมื่อครบสิบปีจึงจะเปิดให้ราษฎรได้สักการะครั้งหนึ่ง กล่าวกันว่าถ้าปีใดได้เปิดเจดีย์แล้วฟ้าฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาลพืชผลก็จะอุดมสมบูรณ์ดี ฮ่องเต้จึงทรงมีพระราชสารแต่งทูตไปยังประเทศพม่าเพื่อขอยืมพระธาตุส่วนนิ้วมือของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสักการะบูชาที่พระราชวังและหมุนเวียนไปตามวัดต่างๆจนครบแล้วจึงคืนให้ ด้านหันวี่นั้นก็ได้แต่งหนังสือกราบทูลฮ่องเต้ว่าไม่สมควรที่จะเอากระดูกนิ้วมือของพระพุทธเจ้ามาบูชาควรเอาไปเผาหรือทิ้งลงแม่น้ำเสีย องค์ฮ่องเต้เมื่อทราบความดังนั้นก็ทรงกริ้วเป็นอันมากรับสั่งให้ลงอาญาหันวี่อย่างหนักแต่พวกขุนนางที่เข้าเฝ้าได้กราบทูลขออภัยโทษแทนเพราะหันอี้นั้นเป็นขุนนางที่ซื่อสัตย์จึงทรงลดโทษเป็นเนรเทศให้ไปอยู่ที่เมืองเซียงเอียงซึ่งเป็นที่ทุรกันดารห่างไกลจากเมืองหลวง และในขณะนั้นเป็นช่วงฤดูหนาวพอดีมีหิมะปกคลุมเป็นทั่ว ฮันวี่ได้ออกเดินทางจากเมืองฉางอานต้องขี่ม้าลุยหิมะไป ในขณะที่อายุของตนเองก็มากแล้ว ทั้งม้าทั้งคนต่างอิดโรยหิวโหยหมดแรง เพราะหิมะนั้นได้ตกลงมาอย่างหนักจนในที่สุดม้าที่ขี่ก็หมดกำลังเดินต่อไปไม่ไหวและกำลังจมลงในกองหิมะพร้อมกับผู้ขี่ ด้านเซียงจือได้ไปคอยดักรับอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วจึงตรงเข้าไปคารวะลุงหันวี่และถามว่าลุงยังจำปริศนาคำฉันสองบทนั้นได้หรือไม่ ฝ่ายลุงจึงถามกลับไปว่าที่นี่คือตำบลอะไร เซียงจือจึงตอบว่าที่นี่ก็คือด่านหาน หันวี่จึงเปรยอย่างปรงตกว่า เคราะห์ดีเคราะห์ร้ายของคนทั้งปวงพระเจ้าบนสวรรค์ได้กำหนดไว้แล้วใครเลยจะหลีกเลี่ยงได้พ้น หากกรรมตามทันก็ประสบผลร้ายหากบุญส่งเสริมก็จะประสบผลดีเป็นธรรมดาดุจดังเงาตามตัว หลังจากนั้นเซียงจือก็ได้พาหันวี่เข้าไปในเมืองตำบลด่านหนาน เขาเอายาวิเศษให้ลุงกินเม็ดหนึ่งเพื่อไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วยและมีร่างกายแข็งแรง สามารถเดินทางต่อไปได้อีกยาวไกล พร้อมกับบอกว่าลุงไม่ต้องเป็นห่วงอีก เพราะไม่นานจะได้กลับคืนเมืองหลวงอย่างแน่นอน ว่าแล้วเซียงจือก็ร่ำลาจากไป ต่อมาคณะเซียนก็ได้ไปรับหันเซียงจือพาไปยังเขาหัวซานเพื่อคารวะไท่สันเล่าจุนเจ้าสำนักเซียนเพื่อรับการแต่งตั้งให้เป็นเซียนองค์ที่เจ็ดนั่นเอง